หมูเตะโอ้สั่งหมูเตะ400ไม้นะ
นี่แม่น้ำเดียวกันหรือเปล่าแม่น้ำน้อยใช่ไหม
กินเลือดเป็ดป่ะเลือดเป็ดไส้เป็ดอะไรอ่ะ เออแล้วก็อะไรอ่ะไส้หมูสั่งแล้วใช่ไหม
แม่หมูอยู่ไหนอะ
แล้วใช่ไหมโอเค
นี่แม่น้ำน้อยใช่ไหม
แล้วผักบุ้งไฟแดง ผักบุ้งไฟแดง
อ๋อแม่น้ำน้อย
แม่น้ำน้อยครับ
ลุงผัดเองนะ
ทำไมมีแต่พริกผัดครับ
ก็สั่งมาให้ลุงผัดเนี่ยสั่งมาให้ลุงผัด
นี่ไงผมที่ได้
เออไม่ได้เลยฉันผัดไม่อร่อยไม่เคยผัดกินเลยย่าแบบ โอ๊ยปวดขา เอาคนละกระทะไม่ต้องแย่งกันเอาไอ้กระทะลุงกระทะ
อะไรที่จะหล่นน้ำระวังนะมีอะไรไหม โอเคระวัง ค่อยๆเดินลงไประวังสะดุดรองเท้า
เนี่ยกำลังกลับแล้วเนี่ยออกมาวัดพิกุลทองมา ปล่อยปลา
เดี๋ยว
เขามีปลาให้ปล่อย ที่ตรง ท่าน้ำวัดพิกุลทอง ตรงฝั่งแม่น้ำน้อย
แล้วตกลงจะเอาไอ้
คนก็มาปล่อยปลา
ที่ตัดหญ้าหรือเปล่าอ่ะ เอาที่ตัดหญ้า เอาที่ตัดหญ้าด้วยที่
สาธุ ก็
ก็ไปให้เขา
จะเอาน้องปลาไปปล่อย
แล้วก็ขอให้เขาไปอยู่ดี
นั่นแหละให้นั่นแหละ
ไปดีๆนะคะ
สมยศน่ะ
ตลอดปลอดภัยนะลูก
ปลาจะเอา
อย่าเทโครมนะลูกค่อยๆเทให้เขาลงไม่งั้นเขากระแทกพื้นแล้วเขาจะเจ็บ คือหนูเอียงแล้วก็ค่อยๆเทลงไปลูกไม่งั้นตัวเขากระแทกพื้นแล้วเขาจะเจ็บลูก ค่อยๆเอียงให้เขาลงลูก
แม่ขึ้นมาบนแคร่ดีกว่า แม่ตรงนี้จะได้ไม่ตายเดี๋ยวล่น
สิ่งมีค่าที่ระวังตกน้ำคือตัวหลานๆเนี่ยลูกระวังให้ดี เป็นสิ่งมีค่า
มันร้อน
อะไรคุณคะ
โคชี่ผ้าดีกว่า ผมสีเหลืองแดงเลย ก็มีนะจะไปจากว่า
<laughs> ค่ะเขามีโรงทานค่ะวันนี้ ให้เจ้าภาพเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป แจกฟรีขนมครก ท่าข้าม แจกฟรีขนมครกท่าข้าม
พอแล้วย่าของพอแล้ว พอแล้ว
อ้ำอร่อยไหมคะ
ตอบมาตาย เฮ้ยร้อนนะ ปากของไปแล้วหนึ่ง
รับผิดชอบด้วยนะย่ากระทงนี้ของย่า
จืดอ่ะ
ไม่ได้บอกให้หยิบมา
มันไม่มีหน้าเลยอ่ะ
อ๋อ
ไอ้หน้าน้อย
แต่นี่มันอร่อยฝามันอร่อยมาก
อ๋อ เขาทำกรอบสิ ใช่
อาชีจะซื้อถ่ายไม่ได้ไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายอะไร
ห้ามถ่ายคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต
มันคนอื่นที่ไหนนี่ลูกหลานเราทั้งนั้น
ไม่ได้รับอนุญาต
ขออนุญาตค่ะ
ได้ครับ
อะไรของมันวะ วันนี้วันเกิดหลวงพ่อแพรเหรอ
ใช่วันเกิดหลวงพ่อแพร
วันที่1
1 มกราคม
ร้อนมากเลยอ่ะโอ้ยนะไอ้นั่นป่ะอะไรนะ อันนี้ขาวบางดาป่ะบางอันก็เค็มสงสัยบางอันที่จืดเขาลืมราดหน้าแน่เลย
อาจจะลืม
อาจจะอันนี้ก็ได้นะ ผสม